น่าเบื่อชะมัด โรงเรียนมัธยมต้นอ๋อทาริเครุสาขาหก เฮ้ย โคตรน่าเบื่อเลย ฉันค้นพบตัวเอง ไม่ให้น่าเบื่อในเวลาพักเที่ยงแล้ว นั่นก็คือการนอน ปะโถไง ฉันเพิ่งจะหลับตาลงเองนะไฟ เรียน เรียน และก็เรียน โรงเรียนมีแต่แบบนี้ทำได้ยังไงกันนะ เอาจริงดิ ชีวิตมอต้นของฉัน อยากจะบอกเลยว่า โคตรดีเลย ฉันประชดนะ เอาเถอะน่าเป็นลูกเศรษฐีระดับไฮโซ ไม่มีเพื่อนก็ไม่ตายหรอก อ้อยหิวชะมัดเลย โย่หวัดดีพ่อคะ วันนี้มีอะไรให้กินบ้าง
ก็ตามที่เห็นเลยนะพ่อหนุ่ม
เมนูอาหารประเทศอะไรเนี่ย งั้นเอาอันนั้น
หมด
อันนี้ล่ะ
ก็หมด
นี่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 
หมดเหมือนกัน
งั้นอันนี้
หมดแล้ว
นู่น
หมด
นั่น
อันนั้นก็หมด
งั้นร้านคุณลุง มีอะไรให้กินบ้างครับ
ลองดูที่แถบทางขวามือสิ
ถ้าอย่างนั้น ผมเอาผัดกะเพรานะครับ
อ่าฮะ
Yes ในที่สุด
หมดแล้ว
ปะโถเว้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะไม่เข้าใจเลยบัดซบ นั่นมัน บางขายโรตีเหรอ
เร่งเข้ามาจ้าเร่งเข้ามา โรตีจากอินเดียสดๆร้อนๆเลยจ้านวดแป้งมาอย่างดีไม่ต้องถามว่าใช้อะไรนวดคิดกันเอาเองนะจ๊ะร้อนๆหอมๆอร่อยนะจ๊ะมาช่วยกันเนอะอุดหนุนนะค่าเทอมนะจ๊ะ
หวัดดี เอาหนึ่งอัน ขออร่อยอร่อยนะ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย น่าหงุดหงิดชะมัด
ได้จ้านายจ้า
นี่นายนะหน้าตาคุ้นๆนะ อ๋อ ฉันจำได้ละ นายก็คงจะเป็นเหมือนฉันเลยสินะ
นายจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีเพื่อนคบยังไงล่ะ
ที่พูดมาก็ถูกต้อง แต่ว่าไปไม่เป็นไร ผมอยู่ได้ เพราะผมมีสิ่งที่ผมต้องทำอีกเยอะไหนจะเลี้ยงเรียนไหนจะเลี้ยงผมอีกกลัวจะไม่มีเงินเรียนต่อแล้ว ก็เลยมาขายโรตี พร้อมกับเรียนไปด้วยนี่แหละ
ไอ้หมอนี่น่าสงสารชะมัด จะทำเฉยๆ รับโรตีแล้วเดินจากไป พยายามเมินเฉยกับทุกอย่างเหมือนที่เคยทำจะดีไหมนะ นี่ นายชื่ออะไรอ่ะ
อาลาดินขอรับ
โอเค นี่อบัง งั้นเอางี้ ฉันจะจ้างนายให้มาเป็นเพื่อนฉัน โรตีของนายฉันจะกินเองอม อร่อยมากเลย
Listen to me closely in the smoke, the pistols glowing. I need hoes and some rolls, cause I think it helps with peace. But the truth is, I can never find myself at ease. I got three eighty degrees up my motherfucking sleeve. Venom in their teeth when they're talking at me. You need to show me which way, God.
ที่อื่นเขาปิดเทอมทำไมเราต้องมาเรียนซัมเมอร์ด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
เหมือนอาจารย์เขาจะจงใจให้รุ่นเราต้องมาเรียน บ้าชะมัดเลย ทั้งที่แต่ละวันก็ทำตัวเหมือนไม่อยากจะมาสอนอยู่แล้ว นักเรียนในห้องเรียนนี้ก็เบื่อที่จะเรียนซัมเมอร์แล้วด้วย
นั้นสิครับ อยากไปกินโรตีแล้วก็ทำให้นายกินเยอะๆเลย ใส่น้ำตาลสามกระปุก
<laughs> ไม่เป็นไรนายกินเถอะ
นักเรียนก็ถามตลอด ว่าทำไมรุ่นเราต้องมีเรียนซัมเมอร์ด้วย เขาก็ตอบมาตลอดเลยว่า ได้เรียนไปเถอะ จะไม่มีที่เรียนก็ต่อเมื่อที่โรงเรียนลุกเป็นไฟนี่ละ
งำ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 ไฟงั้นเหรอ <laughs> ขอประกาศให้ทราบนะครับนักเรียนทุกคน ตอนนี้ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ การเรียนซัมเมอร์นี้จะถูกยกเลิกไป แล้วเจอกันหลังเปิดภาคเรียนนะครับ ตอนนี้นักเรียนได้ออกมากันหมดแล้ว และปลอดภัยกัน ยังไงก็เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ <laughs> ไม่นะโรงเรียนของฉัน นี่อาจารย์ครับ ไม่ต้องคิดมากไป เดี๋ยวค่าเสียหายต่างๆ ผมและครอบครัวจะจ่ายให้เองนะครับ ขอบคุณเธอมากนะ เธอทั้งเป็นเด็กดีจริงๆเลย
ทำเองจ่ายเองโหเถเลย สุดยอดเลยลูกผีเรา นับถือ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
ไม่มีอะไรจะเจ๋งไปกว่านี้อีกแล้ว ท่านคิดได้ยังไงกันเนี้ย
วายร้ายมันอยู่ในสายเลือด ปฐมบทฟูมิโกะจินทายาทสุดแสบวายร้ายตัวจิ๋ว ณ บ้านของฟูจิน
Silence, I'm not one for violence. Swagging on the beat, I rip through centuries. Can't see what I see. They, they say that I'm not a human being. Back into the streets, came to spit my heat, I came to feast. Head down to my feet, give no shits what they all think of me. I'm a masterpiece. Hey, whoa, I'm on track to pass the spot.
อยู่บ้านไปวันๆก็สบายเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำอะไร ชีวิตนี้มีกินทั้งชาติ ฉันเป็นคนที่ติดบ้านและชอบอยู่คนเดียว เพราะแบบนั้นถึงได้ซื้อบ้านที่อยู่ไกลเมือง ฉันอาศัยอยู่กับแมวที่ชื่อว่าปุยโย มันเป็นเด็กดี เฮ้ย บอกว่าอย่ามากวนตอนฉันทำงานไง ฉันขอถอนคำพูดก็แล้วกัน สวัสดี ฟูจินพูดครับ เข้าใจแล้วครับ และสิ่งที่ฉันไม่ชอบก็มาถึง คือการที่ครอบครัวเรียกคุยด้วย
Look, we gon' live every day like our last day. Ski mask, I'ma get it the fast way. They ain't love me when I was in last place. Now I'm in first act, bro, like it's pancakes. We got chops everywhere like the military. Try to catch up to me, you mad late. Only tough on computers, he mad safe. Nigga told on the bro, that's a sad case. We gon' live every day like our last day. Ski mask, I'ma get it the fast way. They ain't love me when I was in last place. Now I'm in first act, bro, like it's pancakes. We got chops everywhere like the military. Try to catch up to me, you mad late.
อะไรวะน่ะ
Only tough on computers, he mad safe. Nigga told on
อากาศร้อนชะมัดโถ่เฮ้ย มองหน้าทำไมฮะ
อะไรของเขาวะ
ยังเป็นบ้านทรายทองอยู่หรือเปล่านะ ยินดีต้อนรับกลับครับนายท่าน
โอ้หวัดดีลูกจ๋า ไม่เจอกันนานเลยนะ เจ้าหัวแดงของแม่
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คุณแม่
แหม ยังยิ้มแจ่มใสเหมือนเดิมเลยนะ ลูกแม่ <laughs> อ่าลูกไม่ได้กลับมานานเลย มาดูนี่สิ แม่ทำห้องเก็บรูปตระกูลไว้ด้วยนะ นี่คือคุณปู่ของลูก เขาเป็นคนที่ทำให้เรามีเงินมหาศาลจนถึงทุกวันนี้
เท่ชะมัดเลยคุณปู่
ส่วนนี่คือคุณตาของเรา ต่อมาก็คุณย่า นี่พ่อของลูก ลูกต้องรู้จักเขาอยู่แล้วเหรอเนาะ ส่วนนี่คือแม่เอง เอาล่ะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง นี่คือพี่ชายของลูก ลูกรู้จักอยู่แล้วแหละ เพราะโตมาด้วยกัน
พี่เทสุยะ คิดถึงพี่ชายชะมัดเลย ทำไมถึงออกไปจากบ้านกันนะ
และนี่คือสุดหล่อของแม่
ใครเป็นคนเลือกรูปล่ะครับ ฮ่า อึดอัดเป็นบ้า อยู่ที่นี่แล้วต้องทำตัวเป็นเด็กดีตลอด ขอพักสักหน่อยก็คงดี
ลูก เดี๋ยวคุณย่ามา อย่าลืมไปต้อนรับเขานะ
ปะโถไว้ฉันเพิ่งจะพักเอ้ยได้เลยครับคุณแม่ ยินดีต้อนรับนะครับคุณย่า ไม่เจอกันนานเลยนะ นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
หลานย่าเนี่ยเป็นเด็กดีจังเลยนะ ไม่เจอกันนาน โตขึ้นเยอะเลย
ครับคุณย่าก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ แก่ขนาดนี้แล้วแท้
อืม อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนะ ใครเป็นคนทำเหรอ
ฝีมือหนูเองล่ะค่ะ ถึงแม้คุณพ่อจะมาช่วยแต่ก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ๆก็นะ ช่วยไม่ได้นี่ ผมทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นเลย ส่วนผมเองก็เพิ่งมาก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
อืม ว่าแต่ฟูมิโกะจิน ถ้าเรียนจบแล้ว อยากจะเป็นอะไรล่ะ
เออคือว่า
เออ นั่นสินะ
มีอะไรกันงั้นเหรอ
คือฟูจินเขา
ผมไม่ได้เรียนต่อนะครับ เพราะมันน่าเบื่อน่ะ
เอ๊ะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ตระกูลเราทุกคนเนี่ย ได้ดีหมดเลยนะ เพราะมีงานทำและสานต่อธุรกิจของฉัน
คือว่าคุณย่าคะ เราจะแก้ไขเรื่องนี้เองค่ะ มันเป็นความผิดของหนูเองที่ไม่ได้บอกลูกดีๆ หรือให้ทำตามที่ควรจะทำ
แต่ว่าไม่ใช่ความผิดของคุณคนเดียวสักหน่อยนะ ผมก็ผิดเช่นกัน ที่ไม่ดูแลลูก ไม่คอยเตือนลูก จนกระทั่งเขาต้องออกไปอยู่คนเดียว
พวกเธอนี่มันจริงๆเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกเธอจะเป็นกันแบบนี้ ยังไงซะ ฟูจินก็ต้องเรียนให้จบ และมาสานต่องานที่ฉันทำ
แต่แต่เรียนหนักอะค่ะโอ้ย
โอ้ยจับดีๆสิเดี๋ยวก็ตกหรอกโอ้ยนั่นไงเป็นจริงด้วยลูกตระกูลนี้มีแค่คนนี้แหละที่ไม่เอาไหนไม่เหมือนรุ่นก่อนๆเลยนะว่าแม่
แต่ว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้เองค่ะ คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับคุณแม่
ฟูจินน่ะเขาว่านอนสอนง่ายค่ะ
ใช่ครับ เราจะช่วยกันเอง
อย่าคิดมากไปเลยนะคะ
ดูอย่างพี่ชายเขานี่สิ ทั้งหนีพวกเราไป ไม่ส่งข่าวสารอะไรมาเลย
แต่ฟูจินเขาจะไม่ทำแบบนั้นกับเราแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ เราต้องไว้ใจกันและกัน
เรื่องการเรียนของฟูจินน่ะไม่ใช่อยู่แล้วเทอมที่แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยแต่หวังว่าครั้งนี้จะทำได้ดีค่ะ
แต่เรื่องนั้นเราได้ทำการแก้ไขไปแล้ว และผมก็ได้ดุลูกไปแล้วด้วยครับ โถ่เอ้ยเอาจนได้สินะบรรยากาศแบบนี้ ให้ตายเถอะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วสิ ความกดดัน การถูกบังคับ การสั่งให้ทำนั่นทำนี่ น่ารำคาญชะมัด ไม่อยากทนแล้ว ไม่อยากเสแสร้งทำเป็นเด็กดีอีกแล้ว พอกันที หุบปากซะ ท่านพ่อ ท่านแม่ รวมถึงท่านย่า และป้าข้างบ้านที่รู้ดีเรื่องของผม เอ
เอ๊ะ
๋ น่ารำคาญชะมัด เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะไปหาโรงเรียนดีๆ เพื่อให้ตัวเองนั้นเรียนจบ และทำงานดีๆให้พวกคุณเห็นเอง และผมหวังว่าสักวันหนึ่ง พ่อ แม่ และท่านย่า แล้วก็ป้าข้างบ้านของเรา จะหยุดพูดถึงผมสักที และเมื่อวันนั้นที่ผมทำทุกอย่างสำเร็จจะได้มารังควานอะไรผมอีกล่ะ เพราะแบบนี้สินะ พี่ชายถึงไม่อยู่บ้าน ชิ
ต้องอย่างนี้สิ หลานชายของฉัน เธอสอนลูกได้ดีเลยนะเนี่ย
สวัสดี นี่ฟูจินพูดครับ ขอบคุณที่รับผมเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ให้ตายเถอะ สุดท้ายก็ต้องเป็นโรงเรียนไอดอลสินะ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเข้าไปเป็นนักแสดงก็แล้วกัน แต่ต้องเป็นดาราตัวร้ายให้ได้เลย แต่ติดอยู่เรื่องเดียว เราเข้าสังคมไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ